สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ รังนิคคอนเฟิร์มผีพร้อมเยือนสาลิกาดงวันจันทร์นี้ โดยกุนซือชาวเยอรมันได้อัปเดตสภาพความพร้อมของทีมก่อนที่จะไปเยือนนิวคาสเซิลในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ว่า เราซ้อมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันสุดท้ายก็คือวันพฤหัสก่อนที่จะทำการหยุดยาวถึง สี่ วัน แต่ในตอนนี้นักเตะทุกคนก็สามารถกลับมาลงซ้อมได้แล้ว ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ สาม ที่กลับมาลงซ้อมได้แล้วตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมา ซึ่งในตอนนี้เรามีนักเตะที่พร้อมใช้งานถึงจำนวน ยี่สิบห้า คนขาดแค่เพียงพอป็อกบาเท่านั้นที่ต้องแยกซ้อมเดี่ยว โดยเราจะทำการซ้อมถึงวันศุกร์นี้ก่อนที่วันเสาร์ซึ่งเป็นวันคริสต์มาสจะให้นักเตะพักผ่อนอยู่กับครอบครัว และเราจะทำการซ้อมวันสุดท้ายในสัปดาห์นี้ก็คือวันอาทิตย์ก่อนที่จะเดินทางไปเยือนนิวคาสเซิลในวันจันทร์นี้ ถ้าอาจารย์ปู่มาอัปเดตสักขนาดนี้เด็กผีก็สบายใจนะครับ ผีแดงคอนเฟิร์มยังไม่มีสโมสรใดติดต่อเรื่องป็อกบาเข้ามาเลย ข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนออกมายืนยันว่าไม่มีสโมสรใดติดต่อให้ความสนใจที่จะดึงตัวพอป็อกบาเข้าไปร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลย ขณะที่สัญญาฉบับใหม่ที่ทางสโมสรปีศาจแดงเสนอให้มิดฟิลด์ชาวเฟรนช์นั้นก็ยังอยู่อย่างเดิมโดยยังไม่มีการตอบตกลงแต่อย่างใด ซึ่งก็แปลเป็นนัยได้ว่าป็อกบาต้องการจะย้ายออกจากทีมแบบฟรีๆในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นั่นเอง ตำนานลิเวอร์พูลชี้ผีควรซื้อแฟรงกี้เดยองมาแทนพอป็อกบา ข่าวจากสื่ออย่างเมโทรได้นำบทสัมภาษณ์ของจอห์น บาร์นอดีตตำนานลิเวอร์พูลได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นควรจะดึงแฟรงกี้เดยองมิดฟิลด์ของบาร์เซโลนามาแทนที่พอป็อกบาที่ยังมีปัญหาอยู่กับทีมในขณะนี้ โดยเขากล่าวว่าผมได้ยินมาว่าพอป็อกบากำลังจะย้ายออกจากสโมสรนี้แล้ว ดังนั้นการที่จะหาคนมาแทนที่เขาเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าผู้เล่นคนนั้นเป็นผู้เล่นที่อายุยังน้อย ซึ่งเขาจะกลายเป็นตัวหลักในสโมสรในอนาคต ส่วนแฟรงกี้นั้นผมว่าจุดเด่นของเขาคือการจ่ายบอลและเขายังเป็นนักเตะที่มีทัศนคติที่ดีอีกด้วยนะ ซึ่งผมมองว่าเขาสามารถเป็นตัวจริงที่ยูไนเต็ดได้สบายเลยนะ ขนาดตำนานลิเวอร์พูลยังมาอวยสักขนาดนี้ เด็กผีว่าปล่อยป็อกบาแล้วถอยแฟรงกี้เดยองมาเลยดีไหมครับ มาซิเยลอยากย้ายไปอยู่กับเซบีย่าจริง ติดตรงที่หนึ่งสิ่งคือค่าเหนื่อย สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ ปิดท้ายที่ข่าวจากฟาบริซิโอโรมาโนรายงานว่าอองโตนี่มาซิยาลกองหน้าหน้านิ่งของสโมสรแมนยูไนเต็ดนั้นมีความต้องการจะย้ายออกจากทีมจริงในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ โดยที่มีปลายทางอยู่ที่สโมสรเซบีย่าจากลาลีกา แต่ติดอยู่หนึ่งปัญหานั่นก็คือปัจจุบันนั้นเขารับค่าเหนื่อยกับสโมสรปีศาจแดงถึง สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งถ้าหากเขาต้องการย้ายไปร่วมทีมคนป่าก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องลดค่าเหนื่อยลงมาอย่างน้อยก็เกือบครึ่งหนึ่ง ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า